สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูอีกครั้งนะคะ กับ EP แปด วิชาการงานอาชีพนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะเรียนเรื่องการดูแลรักษาเครื่องมือช่าง นักเรียนไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อหนึ่งรู้จักใช้ดูแลและบำรุงรักษาเครื่องมือช่างได้ ข้อสอง อธิบายความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างได้นะคะ นักเรียนมาดูวิธีการดูแลรักษาเครื่องมือช่างนะคะ ข้อหนึ่ง หากเครื่องมือชำรุดให้ซ่อมแซมก่อนนำไปเก็บนะคะ ข้อสอง เครื่องมือที่เป็นโลหะเช่นกรรไกรมีดเลื่อยควรทาน้ำมันป้องกันสนิมในส่วนที่เป็นโลหะนะคะ สาม หลังใช้เครื่องมือเสร็จแล้วทุกครั้งควรทำความสะอาดเครื่องมือให้เรียบร้อย สี่ แยกประเภทเครื่องมือก่อนจัดเก็บเข้าที่หรือใส่กล่องเพื่อให้สะดวกในการหยิบใช้งานในครั้งต่อไปนะคะแล้วก็นักเรียนมาดูหลักการทำงานช่างนะคะ ข้อหนึ่ง สำรวจของเล่นและของใช้ที่มีสภาพเก่าหรือชำรุด ข้อสอง ศึกษาวิธีการบำรุงรักษา ข้อสาม วางแผนการทำงาน ข้อสี่ เตรียมเครื่องมือช่าง ข้อห้า ทำงานตามที่วางแผน ข้อหก ตรวจดูความเรียบร้อยหลังทำงานเสร็จนะคะเสร็จแล้วนะคะ ครูก็ให้นักเรียนทำใบงานที่แปด เรื่องการดูแลรักษาเครื่องมือช่าง คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วขีดถูกในช่องที่สัมพันธ์กับข้อความนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความ ถ้าถูกนักเรียนก็ขีดถูกในช่องถูก ถ้าผิดนักเรียนก็ขีดถูกในช่องที่ผิดนะคะอย่าลืมทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มให้ครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ